สวัสดีค่ะคุณท่านวันนี้มาพบกับ อี พี ที่สิบแปดนะคะคุณท่านของทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลค่ะ วันนี้หนูมีพระสวยๆมาแบ่งปันคุณท่านทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด รายการนะคะคุณท่าน ลองดูลองชมดูก่อนได้นะคะคุณท่าน อี พี นี้จะเป็นพระเลี่ยมกรอบส่วนมากนะคะคุณท่าน สวยๆทุกองค์เลยค่ะคุณท่าน ตาท่านใดไวย่อมได้ของดีนะคะ มีพระมาแบ่งปันค่ะ ฝากคุณท่านกดไลค์กดติดตามของทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูหาพระสวยๆมาแบ่งปันคุณท่านค่ะ ถ้าสนใจบูชาเช่าพระโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม นะคะ หรือว่าแอดไลน์เบอร์นี้ได้ค่ะคุณท่าน ถ้าหากคุณท่านอยากดูรูปภาพเพิ่มเติม หรือว่าแอดไลน์มาที่ แปด เจ็ด เก้า โอ วาย ดับเบิลยู ซี ไอ ได้ค่ะคุณท่าน นี่นะคะ สวยทุกรายการค่ะคุณท่าน อี พี ที่สิบแปด นี่นะคะ หนูเปิดรายการละ เจ็ดร้อย บาทค่ะคุณท่าน รายการละ เจ็ดร้อย บาทนะคะ ถ้าสนใจหลายรายการพูดคุยกันได้ค่ะคุณท่าน เดี๋ยวหนูให้ราคาพิเศษนะคะ มาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งนะคะคุณท่าน เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะคุณท่าน พร้อมเลี่ยมกรอบสวยๆแบบนี้ให้เลยค่ะคุณท่าน เปิดที่ เจ็ดร้อย บาทนะคะคุณท่าน พร้อมจัดส่งฟรีค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะคุณท่าน ปลายทางก็จัดส่งฟรีนะคะ ไม่บวกเพิ่มแล้วค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ เจ็ดร้อย บาทค่ะคุณท่าน เป็นหลวงพ่อเกษมนะคะ จะเป็นเลี่ยมกรอบแบบนี้เลยนะคะคุณท่าน นี่ค่ะ หลวงพ่อผิวหน้าคมชัดนะคะคุณท่าน เนื้อผิวดีค่ะคุณท่าน เป็นพระเหรียญนะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบ จมูกคมชัด ผิวหน้าคมชัดมากค่ะคุณท่าน เหรียญนี้เป็นหลวงพ่อเกษมนะคะ ตาท่านใดไว้ย่อมได้ของดีค่ะคุณท่าน เพราะว่าพระบางรายการหนูก็ยังดูไม่เป็น ยังดูพระไม่ลึกนะคะคุณท่าน แต่ถ้าท่านดูแล้วชอบถูกใจก็สามารถ โทรมาสอบถามเช่าบูชาได้ค่ะ รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีเลยนะคะคุณท่าน ต่อไปค่ะเป็นรายการที่สองนะคะ เป็นพระ ยี่สิบห้า ศตวรรษค่ะคุณท่าน พร้อมเลี่ยมกรอบสวยๆแบบนี้ให้เลยนะคะ เลี่ยมจับขอบแบบนี้ให้เลยนะคะคุณท่าน เป็นพิธีใหญ่สุดในประเทศไทยแล้วนะคะคุณท่าน พระ ยี่สิบห้า ศตวรรษค่ะ เดี๋ยวหนูซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะคะคุณท่าน ในวิดีโอก็จะชัดประมาณหนึ่งนะคะคุณท่าน รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ มีอย่างละหนึ่งรายการเท่านั้นนะคะ องค์ไหนปิดแล้วปิดเลยนะคะคุณท่าน ถ้า ถ้าหากคุณท่านโทรมาช้าหรือว่าอย่างไรถ้ารายการนี้ปิดแล้วหนูก็ต้องแจ้งตามตรงนะคะว่ารายการนี้ปิดแล้วค่ะคุณท่าน นี่ค่ะ เปิดรายการละเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะคุณท่าน เหรียญสวยมากค่ะ พร้อมเลี่ยมกรอบแบบนี้ให้เลยนะคะคุณท่าน รายการละเจ็ดร้อยบาทค่ะ เป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ นี่ก็จะเป็นขอบด้านหลังนะคะคุณท่าน สวยงดงามมากๆค่ะ ตาท่านใดไวย่อมได้ของดีไปเลยนะคะคุณท่าน แบ่งปันพระสวยๆค่ะ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม นะคะ ต่อไปค่ะเป็นรายการที่สามค่ะคุณท่าน นี่ก็จะเป็นพระเหรียญนะคะ นี่ค่ะคุณท่าน เดี๋ยวหนูซูมให้ดูนะคะ ถ้าหากในวิดีโอไม่ชัดอย่างไรต้องขออภัยด้วยนะคะ คุณท่านสามารถแอดไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ค่ะ หนูยินดีส่งรูปภาพให้ชมนะคะ นี่ค่ะคุณท่านเป็นเหรียญแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะคุณท่าน เป็นพระเหรียญเลี่ยมกรอบแบบนี้ให้เลยค่ะคุณท่าน รายการละเจ็ดร้อยบาทนะคะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะคุณท่าน เหรียญหลวงพ่อคูณเจริญพรค่ะคุณท่าน นี่ค่ะ ผิวหน้าคมชัดมากค่ะ ผิวหน้าท่านคมชัด เหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพียงเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะคุณท่าน หากท่านใดชอบสนใจอยากเก็บไว้ สะสมไว้สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะคุณท่านพูดคุยสอบถามกันได้ค่ะ สนใจหลายรายการเดี๋ยวหนูให้ราคาเป็นพิเศษนะคะ ต่อไปค่ะคุณท่านเป็นรายการที่สี่ค่ะ นี้ขออนุญาตเรียกว่าเป็นพระเครื่องรางนะคะ เป็นพระเครื่องรางของหลวงพ่อนกค่ะคุณท่าน เป็นเขี้ยวเสือแบบนี้เลยนะคะ เขี้ยวเสือพระเครื่องรางของอาจารย์นกค่ะคุณท่าน รอยจานเต็มองค์แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะคุณท่าน เห็นรอยจานไหมคะ ด้านในจะเป็นเลี่ยมปิดแบบนี้เลยนะคะ เพื่อรักษาเนื้อผิว อของเขี้ยวค่ะคุณท่าน นี่นะคะ รอยจานเต็มองค์ค่ะคุณท่าน พร้อมกรอบเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ เป็นกรอบยาวตามรูปอาของเขี้ยวเสือเลยนะคะคุณท่าน เป็นกรอบลงยาค่ะ นี่ค่ะคุณท่านเปิดที่เจ็ดร้อยบาทนะคะคุณท่าน เจ็ดร้อยบาทค่ะพร้อมส่งนะคะ ถ้าหากรายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีเลยค่ะคุณท่าน แต่ถ้าหากรายการไหนปิดแล้วหนูต้องขออภัยด้วยนะคะ ลองโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะคุณท่าน ต่อไปค่ะเป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านี้จะเป็นพระกรอบเหมือนกันค่ะคุณท่าน อี พี ที่สิบแปดนี้จะเป็นพระกรอบนะคะ เพราะว่าเป็นพระสวยค่ะ พระสวยทุกองค์เลยนะคะคุณท่าน อันนี้หนูไม่ทราบที่นะคะ คุณท่านต้องขออภัยด้วยค่ะ นี่นะคะ ด้านหลังจะเป็นกรุเก่าเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นเนื้อผิวเดิมๆเลยนะคะคุณท่าน ถ้าหากท่านใดชอบพระกรอบที่ พร้อมห้อยบูชาได้เลยสาสามารถสอบถามได้นะคะคุณท่าน นี่นะคะคุณท่านด้านในองค์พระจะเป็นผิวเดิมเลยค่ะคุณท่านผิวเนื้อเดิมๆเลยนะคะ เป็นพระกุเก่าค่ะคุณท่าน เลี่ยมกรอบแบบนี้เลยนะคะเพื่อรักษาผิวเนื้อพระค่ะคุณท่าน เปิดที่เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งนะคะถ้าหากสนใจรายการพูดคุยกันได้ค่ะเดี๋ยวหนูลดราคาให้เป็นพิเศษนะคะ ฝากกดติดตามช่องทางปัญญาพระเครื่องมงคลด้วยนะคะคุณท่าน อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบแปดแล้วนะคะ ต่อไปค่ะเป็นรายการที่หกนะคะคุณท่าน รายการที่หกเป็นพระเหรียญกรอบแบบนี้นะคะคุณท่าน เปิดที่เจ็ดร้อยบาทค่ะคุณท่าน ตาท่านใดไวย่อมได้ของดีไปครอบครองเลยนะคะคุณท่าน สนใจสามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ได้ค่ะคุณท่าน ถ้าหากท่านใดโทรมาแล้วหนูไม่ได้รับสายต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าหนูสะดวกแล้วหนูจะรีบติดต่อกับคุณท่านทันทีค่ะ องค์นี้จะเป็นของหลวงพ่อจงนะคะคุณท่าน เหรียญสวยๆค่ะคุณท่านพร้อมเลี่ยมกรอบแบบนี้ให้เลยนะคะ เปิดที่เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งค่ะคุณท่าน มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ลองเช่าบูชาพระเครื่องของทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลได้ค่ะคุณท่าน รับประกันของสวยตรงตามรูปทุกองค์แน่นอนค่ะ จะได้เป็นลูกค้าประจำกันนะคะคุณท่าน ต่อไปค่ะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะคุณท่าน จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะคุณท่าน เหรียญหลวงพ่อรวยลงยาพร้อม กล่องใส่แบบนี้ให้เลยนะคะคุณท่าน คุณท่านไม่ต้องกลัวว่าเนื้อ เหรียญจะเสียหายอย่างใดค่ะ หนูใส่กล่องแบบนี้ให้เลยนะคะ เป็นเหรียญลงยาหลวงพ่อรวยค่ะคุณท่านวัดตะโกนะคะอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยาค่ะ เหรียญสวยๆค่ะคุณท่านเปิดที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ หลวงพ่อรวยค่ะคุณท่าน เป็นรุ่นรวยพันล้านนะคะ เป็นเนื้อลงยาแบบนี้เลยค่ะคุณท่าน สวยงดงามมากๆค่ะ ถ้าหากท่านใดดูแล้วชอบอยากเช่าบูชาสามารถ แอดไลน์หรือโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ได้เลยนะคะเดี๋ยวหนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะคุณท่าน ต่อไปนะคะคุณท่าน มากันที่รายการที่แปดค่ะคุณท่าน เป็นพระเลี่ยมกรอบเหมือนกันนะคะคุณท่าน นี่นะคะ เลี่ยมกรอบสวยๆแบบนี้เลยค่ะคุณท่าน ตาท่านใดไวย่อมได้ของดีนะคะ หนูหาพระสวยๆมาแบ่งปันให้กับคุณท่านที่ติดตามช่องปัญญาพระเครื่องค่ะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะคุณท่าน วัดกลางบางแก้วนะคะคุณท่าน นี่นะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังค่ะคุณท่าน นี่จะเป็นเหรียญหลวงปู่บุญนะคะ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วค่ะคุณท่าน เนื้อเหรียญจะเป็นสภาพสวยๆเลยนะคะ เนื้ออาผิวดีค่ะคุณท่าน หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะ องค์นี้ เปิดที่เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งค่ะคุณท่าน สวยทุกองค์รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะคุณท่าน เป็นพระแบ่งปันพระสะสมนะคะคุณท่าน ได้มาจากข้าราชการเก่าค่ะคุณท่าน เขาแบ่งปันมาให้ค่ะ หนูนำมาแบ่งปันให้กับพี่ๆที่ทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลค่ะคุณท่าน ลองโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะ ต่อไปค่ะเป็นรายการที่เก้านะคะคุณท่าน เป็นพระเหรียญเหมือนกันค่ะ พร้อมเลี่ยมขอบแบบนี้ให้เลยนะคะคุณท่าน นี่ค่ะ เดี๋ยวหนูซูมใกล้ๆให้ดูนะคะ รายการที่เก้าค่ะ เปิดที่เจ็ดร้อยบาทนะคะคุณท่าน สนใจหลายองค์เดี๋ยวหนูให้ราคาพิเศษเลยนะคะคุณท่าน สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้ค่ะ มีอย่างละหนึ่งองค์เท่านั้นนะคะ ตาท่านใดไวย่อมได้ของดีค่ะคุณท่าน เลี่ยมกรอบสวยๆแบบนี้ให้เลยนะคะ นี่ค่ะคุณท่าน ด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ จะเป็นผผิวสวยมากค่ะคุณท่าน จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ เหรียญนี้จะเป็นของหลวงพ่อรวยค่ะคุณท่าน ถ้าหากในวิดีโอไม่ชัดคุณท่านสามารถแอดไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ต่อไปค่ะเป็นรายการที่สิบนะคะคุณท่าน รายการที่สิบค่ะ องค์นี้จะเป็นพระ อ่า เลี่ยมกรอบแบบนี้เลยนะคะคุณท่าน เป็นเลี่ยมกรอบเงินเก่าแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ข้างในอาหนุ่มไม่ทราบนะคะคุณท่านต้องขออภัยด้วยนะคะ จะเป็นพระกุอ่าไม่ทราบว่าเป็นเนื้อโลหะหรือเปล่าคะคุณท่าน ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ อันนี้หนูไม่ทราบที่ค่ะ ถ้าหากท่านใดดูแล้วชอบถูกใจหรือรู้จักองค์พระสามารถโทรสอบถามได้ค่ะคุณท่าน พร้อมปิดการขายให้ทันทีเลยนะคะ เปิดที่เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งค่ะคุณท่าน เลี่ยมกรอบสวยๆแบบนี้ให้เลยนะคะ สนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามกันได้ค่ะ ตาท่านใดไวย่อมได้ของดีไปเลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะคุณท่าน เป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะคะ เปิดที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ เต่าหลวงปู่หลิวนะคะ นี่ค่ะคุณท่าน พร้อมเลี่ยมพลาสติกกันน้ำแบบนี้ให้เลยนะคะ ของหลวงปู่หลิวค่ะ สวยงดงามมากๆค่ะคุณท่าน เปิดที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ ถ้าหากท่านใดดูแล้วชอบถูกใจอยากเก็บสะสมไว้สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ค่ะคุณท่านที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม นะคะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะคุณท่าน นี่นะคะ เต่าหลวงปู่หลิวค่ะ สามารถซื้อไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่หรือ เจ้านายที่เคารพรักได้นะคะคุณท่าน หรือเก็บไว้ให้ลูกให้หลานได้ค่ะคุณท่าน ต่อไปค่ะเป็นรายการที่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยลงยาค่ะคุณท่าน พร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้ให้เลยนะคะ นี่ค่ะ เหรียญนี้สวยมากๆค่ะคุณท่าน หลวงพ่อรวยนะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบแบบนี้ให้เลยค่ะ สวยมากค่ะคุณท่าน หากท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดมาได้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อรวยนี้หนูเปิดที่เก้าร้อยบาทนะคะคุณท่าน ขออนุญาตนะคะ เหรียญนี้เปิดที่เก้าร้อยบาท เพราะว่าเหรียญนี้สวยมากๆค่ะ พร้อมเลี่ยมกรอบแบบนี้ให้เลยนะคะ เหมือนจะเป็นแก้วนะคะคุณท่าน ไม่ใช่พลาสติกเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆค่ะคุณท่าน องค์นี้หลวงพ่อรวยนะคะ เปิดที่เก้าร้อยบาทค่ะ ถ้าหากท่านใดสนใจหลายรายการหลายเหรียญสามารถพูดคุยกันได้ค่ะคุณท่าน แม่ค้าคุยง่ายค่ะ ให้ราคาเป็นพิเศษเลยนะคะ ต่อไปนะคะคุณท่านเป็นรายการที่สิบสามค่ะ รายการที่สิบสามเป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำแบบนี้เลยนะคะคุณท่านเพื่อรักษาเนื้อผิวพระให้คงเดิมค่ะ พร้อมห้อยขึ้นคอสวยๆได้เลยนะคะคุณท่าน เปิดที่เจ็ดร้อยบาทค่ะคุณท่าน เจ็ดร้อยบาทนะคะ พระสมเด็จค่ะ สนใจรายการไหนสามารถพูดคุยสอบถามกันได้ค่ะคุณท่าน องค์ไหนยังมีอยู่หนูพร้อมปิดการขายทันทีเลยนะคะ แต่ถ้ารายการไหนปิดแล้วหนูต้องแจ้งคุณท่านตามตรงค่ะว่าโอ้ว่าองค์นี้มีท่านอื่นบูชาไปเรียบร้อยแล้วค่ะ อย่างไรลองโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะคุณท่าน นี่นะคะ ในคลิปวิดีโอก็จะชัดประมาณหนึ่งค่ะคุณท่านต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสี่ค่ะคุณท่าน อันนี้หนูไม่ทราบที่นะคะ คุณท่านเปิดที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ เป็นพระกุแบบนี้ค่ะคุณท่าน ด้านหลังนะคะ เป็นพระกุแบบนี้เลยนะคะ คุณท่านเป็นลายฉลุแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เป็นพระค่ะคุณท่าน เป็น เป็นพระแล้วก็ลายฉลุแบบนี้เลยนะคะ สวยมากค่ะคุณท่าน เนื้อนี่หนูไม่ทราบว่าเป็นโลหะหรือเปล่าค่ะคุณท่าน เพราะว่าหนักนะคะคุณท่าน เปิดที่เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งค่ะคุณท่าน คุณ คุณท่านลองดูลองชมให้ชอบใจกันก่อนได้นะคะ ถ้าสนใจบูชาก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ค่ะ ขอคนที่สนใจบูชาเช่าพระจริงๆนะคะคุณท่าน เพราะว่ามีหลายท่านอยู่ค่ะที่โทรเข้ามาปิดพระพอจัดส่งเรียบร้อยแล้วคุณท่านไม่รับสายไปรษณีย์เลยค่ะ ทำให้ไปรษณีย์ไม่สามารถนำจ่ายได้นะคะ คุณท่านต้องกราบเรียนคุณท่านขอช่วยรับสายไปรษณีย์นะคะ บูชาพระแล้วต้องรับองค์พระท่านนะคะ คุณท่าน ต่อไปค่ะเป็นรายการที่สิบห้าค่ะคุณท่าน อันนี้จะเป็นฉลุเหมือนกันนะคะคุณท่านเป็นพระกุค่ะ อันนี้หนูไม่ทราบที่นะคะคุณท่าน คุณท่านสามารถเก็บสะสมไว้ได้ค่ะ เพราะว่าเนื้อเอ่อสวยจริงๆค่ะคุณท่านหายากมากค่ะ ไม่ค่อยเห็นเลยนะคะ พระแบบนี้ค่ะคุณท่าน เป็นพระกุเก่าแบบนี้นะคะ ตาท่านใดไวย่อมได้ของดีนะคะคุณท่าน นี่ค่ะ หากสนใจอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดมาไลน์มาได้เลยนะคะ ที่ แอท แปด เจ็ด เก้า โอ วาย ดับเบิลยู ซี ไอ ค่ะ หรือแอดมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม นะคะ ต่อไปค่ะเป็นรายการที่สิบหกค่ะเป็นพระสมเด็จหยกนะคะคุณท่าน นี่นะคะพระสมเด็จหยกมรกตนะคะด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะเป็นตราปั๊มชฎาแบบนี้นะคะคุณท่านเป็นองค์ลงรักปิดทองนิดนึงค่ะด้านหลังจะเป็นพระปิดทองนะคะขอบก็จะมี องค์ลงรักปิดทองค่ะ ด้านหน้าเนี่ยด้านหน้านี้นะคะก็จะมีปิดทองค่ะคุณท่าน องค์ลงรักปิดทองแบบนี้นะคะสวยงดงามมากๆค่ะเปิดที่เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งนะคะคุณท่าน ถ้าหากท่านใดดูชอบถูกใจหลายองค์เดี๋ยวหนูให้ราคาพิเศษนะคะลองโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะคุณท่านแม่ค้าคุยง่ายนะคะ เอาที่ราคาท่านพอไหวหนูช่วยปิดการขายให้ทันทีค่ะคุณท่าน ฝากเป็นกำลังใจให้ทางช่องปัญญาพระเครื่องหาพระสวยๆมาแบ่งปันคุณท่านกันนะคะ ต่อไปค่ะคุณท่าน เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะเป็นพระสมเด็จหยกแดงทับทิมนะคะคุณท่าน นี่องค์จะเป็นสีแดงทับทิมนะคะเป็นองค์ลงรักปิดทองเช่นกันค่ะคุณท่าน นี่นะคะ ขอบนะคะคุณท่าน นี่ก็จะเป็นด้านหน้าองค์ลงรักปิดทองค่ะคุณท่าน เป็นพระสมเด็จนะคะ ถ้าหากท่านใดดูแล้วชอบอยากเก็บสะสมไว้สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม นะคะ ตาท่านใดไวย่อมได้ของดีค่ะคุณท่าน เพราะพระบางรายการหนูก็ได้มาจากผู้หลักผู้ใหญ่หนูก็ดูไม่ไม่ค่อยเป็น ต่อไปค่ะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ เป็นโคชสีค่ะคุณท่านรายการที่สิบแปดนี้เป็นโคชสีนะคะ สวยงดงามค่ะคุณท่าน นี่ค่ะพร้อมเลี่ยมกรอบลงยาแบบนี้นะคะมีหนึ่งองค์เท่านั้นค่ะคุณท่านถ้าหากท่านใด โทรเข้ามาสอบถามก่อนหนูให้สิทธิ์ก่อนพร้อมปิดการขายให้ทันทีเลยนะคะ สวยมากๆค่ะคุณท่านเป็นโคชสีนะคะองค์นี้หนูเปิดที่เก้าร้อยบาทนะคะคุณท่าน เปิดที่เก้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะคุณท่าน สวยมากๆค่ะองค์นี้ เป็นโคชสีพร้อมเลี่ยมกรอบแบบนี้ให้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูซูมให้ดูใกล้ๆนะคะคุณท่าน นี่ค่ะ เป็นขนาดพระแบบนี้เลยนะคะ สวยมากค่ะ ของทุกอย่างจะตรงตามคลิปวิดีโอเลยค่ะคุณท่าน เพราะว่าหนูถ่ายจากกล้องสดค่ะคุณท่าน ไม่มีผิดเพี้ยนใดๆทั้งสิ้นค่ะคุณท่าน ตรงตามคลิปวิดีโอเรียลไทม์เลยนะคะคุณท่าน ต่อไปค่ะเป็นรายการที่สิบเก้าค่ะ นี่จะเป็นเสื่อหลวงพ่อปานนะคะ เสื่อหลวงพ่อปานองค์นี้หนูเปิดที่เก้าร้อยบาทค่ะคุณท่าน เก้าร้อยบาทนะคะ เสื่อหลวงพ่อปานค่ะ นี่ค่ะคุณท่าน จะเป็นเลี่ยมกรอบลงยาแบบนี้สวยๆให้เลยนะคะ ถ้าหากท่านใดดูแล้วชอบถูกใจอยากเช่าบูชาเก็บสะสมไว้สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะคุณท่าน ถ้ารายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะคุณท่าน จัดส่งฟรีนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ลองดูลองชมดูก่อนได้นะคะคุณท่าน ตาท่านใดไวย่อมได้ของดีไปเลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะคุณท่าน อันนี้จะเป็นพระล่วงลางปืนค่ะคุณท่าน พร้อมเลี่ยมกรอบแบบนี้ให้อีกเช่นกันนะคะคุณท่าน ได้มาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะ เพื่อ เอ่อ เขาเลี่ยมไว้เพื่อ เพื่อรักษาผิวพระองค์ด้านในค่ะคุณท่านให้คงอยู่สภาพเดิมนะคะ องค์ใหญ่แบบนี้เลยนะคะคุณท่าน ของตามจริงตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ เพราะว่าหนูถ่ายกล้องสดค่ะคุณท่าน จะตรงตามวิดีโอเลยนะคะ องค์ใหญ่มากค่ะคุณท่าน เดี๋ยวหนูจะซูมให้ดูนะคะด้านหน้า สีทองเหมือนจะเป็นองค์ลงรักปิดทองนะคะคุณท่าน ทองทั้งด้านหน้าเลยนะคะคุณท่าน เนื้อสวยเดิมๆมากค่ะองค์นี้ องค์นี้หนูเปิดที่เก้าร้อยบาทนะคะคุณท่าน ต้องขออภัยด้วยค่ะ เปิดที่เก้าร้อยบาทนะคะ เพราะว่าองค์นี้สวยจริงๆค่ะ พระล่วงลางปืนนะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะคุณท่านเนื้อเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นน่าจะเป็นองค์ลงรักปิดทองทั้งองค์เลยนะคะคุณท่าน เลี่ยมกรอบสวยๆแบบนี้เลยให้เลยนะคะ กรอบก็จะนูนๆแบบนี้เลยนะคะ เปิดที่เก้าร้อยบาทพร้อมส่งค่ะคุณท่าน มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ต่อไปค่ะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะคุณท่าน อันนี้หนูขออนุญาตเรียกว่าเป็นพระเครื่องรางนะคะคุณท่าน ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะคุณท่าน นี่ค่ะคุณท่าน องค์นี้เปิดที่แปดร้อยบาทนะคะ เล่มนี้เปิดที่แปดร้อยบาทพร้อมส่งค่ะคุณท่าน นี่ค่ะก็จะมีรอยจานนะคะ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะ มีด้ามนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบนี้ค่ะคุณท่าน มีเอ่อขออนุญาตเรียกว่าพระเครื่องรางนะคะ ชาตรีค่ะ นี่ค่ะคุณท่าน ถ้าหากในวิดีโอไม่ชัดอย่างไรต้องขออภัยด้วยนะคะ คุณท่านสามารถแอดไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ค่ะคุณท่าน เดี๋ยวหนูจะส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้ชมนะคะ ถ้าหากวันนี้คุณท่านชมแล้วชอบถูกใจองค์ไหนสามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม นะคะ ทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลหาพระสวยๆมาแบ่งปันให้กับคุณท่านค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากค่ะที่ติดตาม ช่องปัญญาพระเครื่องเดินทางมาถึง อี พี ที่ สิบแปด แล้วนะคะคุณท่าน ถ้าหากชอบสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะคุณท่าน สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ